สวัสดีค่ะ คลิปนี้คิวก็ยังอยู่กับคลิปที่วัดมรุกขนครเช่นเดิมนะคะ วัดมรุกขนครเป็นวัดเดียวที่ในจังหวัดพระธาตุพนมที่เปิดให้คนเข้าไปบูชาสักการะหรือไหว้ข้างในได้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้คิวจะพาเข้าไปดูนะคะ นี่คือวัดมรุกขนครนะคะ จะพาเข้าไปข้างในนะคะ เป็นวัดเดียวนะคะ
ที่แบบเป็นสองเซตไปเลยก็ได้นะให้น้องคนละตัว
ข้างในงดงามมากเลยนะคะ ข้างในงดงามมากเลยนะคะ นี่คือด้านในของวัดมรุกขนครนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลย เป็นวัดเดียวและวัดแรกนะคะ ที่ให้คนเข้ามากราบไหว้สักการะข้างในได้นะคะ เชิญก่อนก็ได้ค่ะ ก็ถ้าท่านใดไม่มีโอกาสได้มาคิวก็พามานะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่ไม่ไกลมากจากจังหวัดนครพนมก็สามารถเข้ามาไหว้ได้นะคะ <coughs> คิวจะเสียงดังมากมากไม่ได้นะ เพราะว่ามันอยู่ข้างในเนาะ เกรงใจข้างคนอื่นเขา นี่คือด้านในนะคะ วัดมรุกขนครนะคะ ด้านในเจดีย์เลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมา มาได้นะคะ วัดมรุกขนครค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่คือด้านในเจดีย์นะคะ เป็นวัดเดียวในจังหวัดนครพนมที่สามารถให้ผู้คนได้เข้ามากราบไหว้สักการะขอพรได้นะคะ สุดยอดค่ะ คิวมาอยู่ที่นี่เจ็ดปีแล้วคิวเพิ่งเข้ามาครั้งแรก เป็นอะไรที่แบบสุดยอดอลังการ Amazing มากๆเลยนะคะ สวยงามค่ะ ป้าจับกล้องให้คิวนะ วิดีโอบ่เป็นหยังให้หยุ่มไปเลยเดี๋ยวคิวสิเข้าไปกราบแป๊บเดียว
เอาไปก่อน หนึ่งสองสาม รูปครับ หนึ่งสอง สาม ครับ
เดี๋ยวคิวจะขออนุญาตเข้าไปไหว้ก่อนนะคะ ต้องปิดแมสด้วยมาที่นี่
อืม
ติดกับคุณโนเราจะไม่ สวัสดีค่ะ เพื่อนแบบน้องพิการที่เราติดตาม เสร็จธุระแล้วเรียนเชิญนะคะ
บัตรคิวไปเลยไม่ได้นะเนี่ย
นี่ค่ะ นี่คือด้านในนะคะ ก็จะมีผู้คนมากราบ ไหว้สักการะอยู่เรื่อยๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้มามานะคะ เป็นที่แบบน่ามาไหว้ มานครพนมที่เดียวคุ้มนะคะ ที่เดียวคุ้มจริงๆ ไม่ผิดหวังเลยนะคะ มาจังหวัดนครพนม ได้ไหว้พระธาตุครบเจ็ดวันเลยนะคะ ก็อย่างที่บอก ใครที่ไม่เคยมา เดี๋ยวคิวจะพาเที่ยวมาเบิ่งนครพนมนะคะ นี่คือด้านในอีกรอบหนึ่งนะคะ คือด้านในนะคะ ด้านในวัดมรุกขนคร เป็นวัดเดียวที่อนุญาตให้คนได้เข้ามากราบไหว้สักการะข้างในได้นะคะ สวยงามนะคะ เข้ามาแล้วแบบเย็นสบายใจ เดี๋ยวคิวจะพาออกไปดูด้านนอกกันนะคะ ขนลุกเลยค่ะ <laughs> สวยงามนะคะ นี่ค่ะ
การของเราคือที่สุดที่จังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดสุดท้ายค่ะแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้คิวด้วยนะคะ วัดมรุกขนครค่ะ สวยงามนะคะ ใครที่ไม่ได้มาคิวก็มาเที่ยวเผื่อแล้วนะคะ สุดยอดอลังการมากเลย มาจังหวัดนครพนมที่เดียวเที่ยวให้คุ้มเลยนะคะ มีพระธาตุครบเจ็ดวันด้วยให้กราบไหว้นะคะ สำหรับคลิปนี้คิดว่าขอปิดไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ